กินแล้วมันเพื่อ
หวัดดีครับนี่คือสวนเมล่อนนะครับที่ให้ผลผลิตแล้วอันนี้ประมาณอายุหกสิบห้ามื้อได้ครับนี่ เอานี่เลยครับ อันนี้พันธุ์ไข่ทองคำนะครับสีเหลืองๆ อันนี้พันธุ์จักรพรรดินะครับที่เป็นลายๆนี่ครับ นี่ครับที่เป็นลายๆนี่เป็นจักรพรรดิปลูกประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าวันนะครับก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นี่ครับเก็บเกี่ยวได้แล้วครับนี่ประมาณ เกือบเจ็ดสิบวันแล้วครับนี่ลายๆถือว่าสุกแล้ว ทานกรอบหอมอร่อยนะครับพันธุ์จักรพรรดิจะมี เนื้อสีเหลืองๆนะครับพันธุ์จักรพรรดิ พันธุ์จักรพรรดิ
Oh. No.
นะครับพันธุ์จักรพรรดิลูกกลมลีลักษณะนี้กลมลี นะครับ รสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับลูกหนึ่งก็ กิโลครึ่งนะครับถึงสองกิโลได้นะครับเพราะว่าลูกใหญ่ๆนะครับ ให้ผลผลิตแล้วพร้อมที่จะเอาไป รับประทานได้นะครับหรือไปขายได้นี่ นะครับ เมล่อน ปลูกง่ายๆครับ เพาะเมล็ด แล้วก็ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมลักษณะนี้ง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากเนื้อที่เล็กๆมีเนื้อที่น้อยๆอยู่บ้านก็ปลูกสามารถที่จะปลูกได้นะครับ เมล่อน นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์จักรพรรดินะครับกลมๆลีๆลายๆนะครับเหลืองๆเป็นพันธุ์ไข่ทองคำครับเนี่ยไข่ทองคำ อืมโอ้นะครับนี่ครับ เมล่อนหวานกรอบอร่อยครับ
อันมันบ่ได้งมยากได้งอหอย
นี่
มันจุ่มบอก มันมันย้างไปมันก็แค่แท่หน้า
นี่ครับเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับสังเกตใบแห้งแล้ว นะครับ
เอออันฝนตกลีนค่ะ
นี่
ฝนตกลีนแห้งใส่เราใหญ่เออ
นี่ครับเมล่อนโอ้ลูกใหญ่ๆนะครับ ต้นละหลุมละต้นนะครับ ต้นละต้นละหน่วยต้นละหมากนะครับนี่นี่ครับ อย่างเช่นหลุมนี้ขึ้นมานี้ก็เอาไว้แค่หนึ่งลูกนะครับ เอาไว้หลายลูกมันจะ ลูกไม่สวยลูกไม่โตนะครับลูกจะเล็ก นะครับ เอา นี่ครับ เมล่อนปลูกในระบบ กางมุ้งนะครับกางมุ้งป้องกันแมลงไม่ได้ฉีดยา ปลอดภัยนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับนี่ระบบกางมุ้ง กางมุ้งไม่ให้แมลงเข้ามาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ